ชุมชนเล็กๆในจังหวัดนราธิวาสที่เห็นนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรื่องราวของเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เธอคือตอยยีบะ คนบันดาลใจ ตอยยีบะ ได้พิสูจน์ให้ผู้คนเห็นว่าการเกิดมาไร้แขนขาไม่ได้หมายความว่าต้องไร้ความหวัง เพียงแต่กว่าที่เธอจะเดินทางมาถึงวันนี้ วันที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ เธอไม่ได้เดินมาโดยลำพัง เธอมีแม่ มีน้องสาว และที่สำคัญที่สุดในชีวิต เธอได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่อายุ สี่ ปี จนวันนี้เธออายุ สามสิบสาม ปี
พระองค์ท่านไม่เคยลืมชื่อหนูกับน้องสาว พระองค์ท่านจะเรียกแบบเต็มปากเต็มคำ พอเวลาเจอหน้ากันปุ๊บตอยยีบะ โซเฟีย คือเราจะภาคภูมิใจมากว่า นี่พระองค์ท่านจำชื่อเรากับน้องได้ด้วย ทั้งๆที่ไม่ใช่แค่เราสองคนที่พระองค์ท่านดูแล ยังมีอีกหลายๆคนที่พระองค์ท่านดูแล แต่พระองค์ท่านไม่เคยลืมชื่อเราเลย
รถสามล้อพ่วงคันนี้ คือรถสามล้อพระราชทาน ถือเป็นพาหนะสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตตอยยีบะ ให้สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติที่สุด
พอพูดถึงพระองค์ท่านอะเราไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดหรือจะใช้อะไรตอบแทนท่านดีก็เหมือนตอนนี้ก็คือแบบทำงานทำงานให้ให้แบบให้ดีตอบแทนพระองค์ท่านอย่างเดียวเลยค่ะ
อยากขอบคุณท่านสมเด็จพระเทพ ที่มาดูแลครอบครัว คือท่านก็ไม่ได้เรียกชนชั้นวรรณะหรือว่าศาสนาใด อยู่ในประเทศไทยคือประสบนิกรของท่านทั้งหมดเลยภูมิใจเป็นคนไทยเนาะที่เกิดมา
มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คือองค์กรสำคัญที่ได้สนองพระราชดำริเข้ามาดูแลตอยยีบะและครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
พระองค์ก็จะมีพระราชกระแสนะฮะว่ามีเด็กคนหนึ่งชื่อตอยยีบะ อยู่ที่บ้านปลักปลา แล้วก็ไม่มีแขนมีขา พอรับพระราชดำริพระราชกระแสเราก็ลงไปดูที่น่าสนใจคือ สติปัญญาแกดีนะฮะแกฉลาด อพอไปพบเนี่ย เราก็วางแผนจะช่วยอย่างไรนะครับ แผนทั้งเทคโนโลยีแผนทั้งครอบครัวด้วย
หลังจากตอยยีบะห์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ได้เข้ามาทำงานที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยเริ่มจากการเป็นนักจัดรายการวิทยุสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟัง ต่อมาเธอได้ทำหน้าที่ด้านธุรการและการประชาสัมพันธ์
แกเป็นคนที่ชอบทำงานเพื่อสังคม มีการ ในเรื่องเกี่ยวกับการ หาบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสคนที่ เป็นคน คนด้อยโอกาสทั้งหลายแกจะเป็นคนชอบจัดงานจัดกิจกรรมให้คนด้อยโอกาสเขาจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับก็ต้องทำอยู่อยู่ให้อยู่กับสังคมได้ครับ
ที่ยันคอนั้น Ada tak? Nak we ada betul betul ada tak? อ๋อไม่มีใช่ไหม
วันนี้ตอยยีบะห์ได้ทำหน้าที่ส่งต่อความดีเปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้ให้ เธอเป็นประธานองค์กรการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเธอได้ปวารณาตัวเองที่จะทำหน้าที่คนบันดาลใจ
ถ้าไม่ได้พระองค์ท่านในวันนั้นก็จะไม่มีอนาคตที่ดีในวันนี้สามารถที่จะแบบพัฒนาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนพระองค์ท่านอย่างน้อยจากเดิมที่เราเคยเป็นผู้รับตอนนี้หนูกลายเป็นผู้ให้เพราะว่าเราจะได้เป็นการตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านด้วยแล้วก็จะได้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ